หลายๆ ถ้าเราเน้นเอาสมาธิ มากๆ ก็จะมีความสุขในอยู่ในปัจจุบัน แต่อาจจะบ่รู้เท่าทันกองกิเลสและตัณหา การที่เรา ฝึกให้มีสติขึ้นมากๆ มันจะไป รู้เท่าทัน กิเลสและตัณหา อันนั้นก็จะเป็นการทำให้ ความระงับดับของ ตัณหาอุปาทานปรากฏในใจ ขอให้ตั้งใจดีๆ ตั้งความรู้สึกไว้ศูนย์กลางกาย เอาความรู้สึกไว้ตรงท้อง หายใจเข้า ทำความรู้สึกไว้ ทั่วสรรพางกาย กายอันเป็นกายหยาบ ในรูปกาย การอยู่ การตั้งอยู่ของมือของตีน ของแข้งขา เราเอาไว้แนวใด สำรวจกาย เอ็กซเรย์ดูกาย กายตัวนี้ เพื่อจะบ่ให้ใจเราออกไปข้างนอก เราต้องเคลื่อนกาย เคลื่อนความรู้สึก อยู่ในกาย เราเรียกว่าบ่ได้ส่งใจออกนอก เริ่มโดยการบ่ใส่อารมณ์ปัก คำว่าบ่ใส่อารมณ์ปักดิ่งลงว่า บางคนการจะใส่อารมณ์ปัก มันจะมีความดิ้นรนทุรนทุราย ยิ่งอยากให้สงบนิ่ง บ่คิดหยัง ยิ่ง จิต กระสับกระส่าย วุ่นวาย เราต้องมีเทคนิค เราต้องสังเกต สังหอมซ้อมเบิ่งอาการ ให้รู้จักวิธีการ ใช้ปัญญา ใช้ดุลพินิจ คอยตะล่อม จิตของตนเองให้รวมเข้ามาเป็นหนึ่ง จึงใช้วิธีว่า รู้กายทั้งปวง ลองเอาความรู้สึกตั้งไว้บนหัว ตั้งหน้าผากที่หัว แล้วก็มอง ทำความรู้สึกเหมือนกับตั้งอยู่บนหัวแล้วก็มองลงสู่ข้างล่าง รู้ ทำความรู้สึกลงข้างล่าง เสมือนกับบุคคลที่ยืนอยู่ ก้มมองบุคคลที่นั่งอยู่ต่ำกว่า ทำความรู้สึกจากข้างบนลงสู่ข้างล่างแนวนี้ จะทำให้มีความรู้สึกว่ากายนี้ ใหญ่สูง กายใหญ่สูงเบา จะเห็นความอิ่มเอิบซาบซ่านแผ่ไปทั่วสะพางกาย ถ้าเอาความรู้สึก ไว้กลางกาย มองขึ้นข้างบนเหมือนกับเรามอง แหงนหน้ามองมองขึ้นสู่ท้องฟ้า นี่เอิ้นว่า ทำความรู้สึก รู้จากเบื้องล่างขึ้นสู่เบื้องบน จะลอดหัว ก็จะมีความรู้สึกว่า เห็นหัวเห็นหน้าตาเห็นหัว ขน หัวตั้ง เส้นผมตั้ง มีความรู้สึก ทั่วหน้า ทั่วคิง จะมีความรู้สึก ขนคิงลุกซาบซ่าน ถ้าเอาความรู้สึกจับตรงที่มือประสานกัน ก็จะมีความรู้สึกว่านิ้วมือ เหมือนกับ นิ้วมือใหญ่ ขึ้น ที่เว้ามาทั้งเบิดก็เป็น ของเล่น ฝึก มีของเล่นมีแนวเล่นหลายๆอย่าง เป็นหยังจั่งฝึกจั่งซี้ให้มีแนวเล่นบ้าง ก็เพื่อว่าบ่ให้จิตของเรา บ่ให้ใจของเราบ่ให้การกระทำของตนเอง มันเกิดความ เหมือนกับว่าเฮ็ดไปแล้วบ่ได้หยังบ่เห็นหยังบ่รู้หยัง มันก็จะเกิดหดหู่ท้อแท้ ใหม่ใหม่นั่งภาวนา เชื่อว่าทุกคนสงบดีได้นั่งแนวใดก็ช่าง เพราะมันมีความศรัทธาคันนั่ง แต่ว่าโดนไปมันมันบ่เป็นคือว่าจากเป็นคนที่มีความสงบ อาจจะเป็นจิตฟุ้งซ่านคิดรำคาญ เพราะฉะนั้นเราพยายาม ให้พยายามตั้งใจเข้าใจพยายาม รู้ให้เท่าทัน รู้ให้เท่าทันความคิดของเจ้าของ หายใจเข้า จับอยู่ศูนย์กลางกายหูลมกระทบ การรู้ลมหายใจก็สำคัญที่ว่า จุดแรกคือพยายามรู้ถามฐาน ฐานที่ตั้งของลม คือลมกระทบจมูก ลมผ่านทรวงอกแล้วก็ลมกระทบที่ท้อง พยายามทำความรู้เมื่อไว้ เมื่อรู้เมื่อกายรูปกายทั้งปวงก็คือมารู้เมื่อนามกายก็คือลมหายใจ ยิ่งรู้ลมหายใจแล้วเราก็ประคองความรู้สึกตั้งมั่นไว้ เหมือนกับบุรุษผู้ถือภาชนะ น้ำอันเต็ม เดินไปในทางขรุขระ ทุรกันดาร พระโยคาวจรทั้งหลาย พวกเฮาทั้งหลาย ก็พยายามประคองลมหายใจเสมือนว่าน้ำ บ่ให้มันลืมให้หลง พยายามตั้งความรู้สึก พยายามประคอง บ่ให้หลง ตั้งใจว่าเป็นจั่งใดสิบ่หลงบ่ลืมในการ รู้ลมหายใจ คอยประคอง บ่บังคับ บ่บังคับลมโดยการที่ว่า บ่เห็นลม อย่าลืมว่าเฮ็ดไปมันสิค่อยเบาลง เบาลง เพราะว่าลมบ่เห็นลมชัดก็สิ ตั้งใจหายใจฝืดลงแรง มันก็เหมือนกับตั้งใหม่ คันเราสิประคองลมหายใจจั่งซี้ ลมสิค่อยเบาลง ยิ่งมีสติสัมปชัญญะ สมาธิละเอียดลง ลมก็สิเบา กายก็สิเบา ลมก็สิเบา ถ้าความรู้สึกไว้ในกาย กลางกายปั๊บ ต่อไปส่วนล่างสิบ่มีความรู้สึก บ่เห็น เหมือนกับบ่มีกาย มีแต่ท่อนบน แต่ความรู้สึกไว้ เฉพาะหน้า จะมีความรู้สึกเหมือนกับจ้องน้องมองดูหน้าตนเอง บางครั้งจะบ่มีความรู้สึกในส่วนล่าง เหมือนกับบ่มีกาย มีเฉพาะหน้า เห็นแต่ เห็นแต่หน้าเจ้าของ เห็นแต่หัว มีแต่หัว แต่ความรู้สึกไว้ที่มือ สัมประสานกัน แล้วไปเหมือนกับบ่มีกาย มีแต่มือบักใหญ่ โป้มือบักใหญ่ นี่คือ เอิ้นว่าจิตเริ่มเป็นสมาธิระดับหนึ่ง เราพยายามประคองดูลมดู จะเห็นลมชัดขึ้น จากลมกระทบสามสถาน เอิ้นว่ากระทบ จะเห็นลมหาไหลเข้าไหล ลมที่ผ่าน ปลายจมูกไหลเข้าไปสู่โพรงจมูกไหลลงสู่ลำ คอลงไปสู่หน้าอกผ่านลงไปสิที่ท้อง ตั้งอยู่โพรงภายในท้อง แล้วก็ลมหายไหลออกจากท้องขึ้นมาช่วงอกผ่านลำคอผ่านดังผ่านจมูกออกมา เราสิคอยเห็น โดนๆไปจะเห็นมีความรู้สึกว่าลมหายใจสิน้อยเข้า หายใจเบาช้าลง นิดช้าๆเบาๆน้อยเข้า สังเกตจั่งห้อมซ้อมเบิ่ง ประคองความรู้สึกให้ได้ พยายามประคอง ปรับลมค่อยเบาลง เบาลง เบาลง ความคิดที่มีอยู่มันก็สิเกิดอยู่เป็นระยะสั้นเข้าสั้นต่อไปสิเห็นความพุทโธดังขึ้น ได้ยินเสียงลมหายใจ แล้วก็ได้ยินเสียงพุทโธดังกังวาน ดังแรงขึ้น กลบเกลื่อนเสียงภายนอก เสียงภายนอกบ่ได้มีความรำคาญให้จิตใจ เอาความรู้สึกเข้าไปไว้ข้างใน เฝ้าจ้องดูลมเบาๆ คอยประคองลมไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ลมสิคอยเบาลง เบาลง ร่างกาย รูปกายเหมือนกับไม้ปักดิ่งตั้งเที่ยง รู้หมด ถ้าเอาความรู้สึกมาสำรวจ กายรู้ รู้กายทั้งปวง ถ้าเราบ่สำรวจเราตั้งไว้เฉพาะกลางกาย ก็สิเพียงแต่มีความรู้ในกาย ว่ากายนี้ตั้งอยู่ฐานฐานเช่นใด แล้วก็เห็นลมหายใจคอยเบาลง เบาลง เบา มาต่อไปมันก็ลมหายใจคอยเข้าไป ติ่งน้อยๆอยู่ท้อง ลมหายใจเหมือนกับเข้าลงไปฮอดครึ่งคอ เมื่อกายสังขาร รูปกายระงับ การที่อื่นน้ำลาย น้ำลายก็สิ แห้งเบาไปหายไป เบาแห้ง บ่ได้อื่นน้ำลาย บ่มีน้ำลายอื่น นิ่ง กายสังขาร รูปกายสังขารระงับ มันบ่ปรุงแต่งธาตุสี่ บ่กระเพื่อม ธาตุสี่ ธรรมชาติธาตุสงบ ลมหายใจเบาลง การที่นั่งใหม่ๆแล้วคนน้ำลายแตกจากจากอื่นเอือกก็จะหายไป คอแห้ง โดนพอสมควรจะรู้สึกว่าบ่ได้อื่นน้ำลาย บ่มีน้ำลายอื่น คอสิแห้ง นี่คืออานาปานสติคอยฝึก เป็นขั้นขยับลงลง ต่อไปก็จะมีความรู้สึกเฉพาะเหมือนกับคอยหายใจเข้าน้อยๆกิ๊ก ประคองความรู้สึกเบาจะความ สว่างในความ ปรากฏขึ้นในกลางกาย ความสว่างจะปรากฏใสขึ้นชัดขึ้น ยิ่งชัดขึ้น ความวุ่นวายแห่งจิตใจกระสับกระส่ายของความรู้สึกก็จะเริ่มบ่ค่อยมีหายไป หายไป จะมีแต่ความรู้ กายรู้ลมรู้จิต ต่อมาคำภาวนานั้นก็จะค่อยหายไป จะมีความรู้ขึ้นมาแทนเด่นชัดขึ้น คำภาวนาจะหายไป ลมหายใจจะเบาลง เราคอยประคองลมประคองเบาๆ มีเทคนิคบ่แม่นเพ่ง มาฮอดนี่เป็นอาการของการประคอง รู้เบาลงเบาลง ลมหายใจก็สั้นเข้าสั้นน้อยลงเบาลงละเอียดอ่อน แต่ว่าลมหายใจจะรวมเหมือนกับหายโดนๆ มีความรู้สึกว่าหายใจน้อยหนึ่ง จ้องดูมองดู จะมีความสว่างโพลงขึ้นภายใน โล่งโปร่งอยู่ภายใน ใสบริสุทธิ์ จิตชื่น จิตมีความสดชื่นชื่นอยู่ภายใน มีความสว่างอยู่ในความรู้สึกของตาโพลงอยู่ พยายามประคองไปเพราะอันนี้ความสุขในปัจจุบันจะปรากฏเกิดขึ้น จิตใจที่เคยวุ่นวายก็บ่มี ที่ทุกข์หนหูหนหวยกระซับกระส่ายบ่มี แม้นความคิดสิเกิดขึ้นมันก็ถูกสกัดไว้ สิมีความคิดใดๆเกิดขึ้นสิเห็นความคิดปรากฏเกิดขึ้นก็ถูกสกัด จะมีความรู้สึกว่ามีตัวหนึ่งรู้จ้องจอบอยู่ความรู้สึก อ่า ความคิดโผล่ขึ้นมันสิรู้พับรู้ปั๊บ ความคิดนั้นก็จะถูกตัดโดยธรรมชาติของมัน ตัวรู้นี่เป็นตัวที่สามารถสกัดเป็นเครื่องกั้น ตัวรู้นี่ เครื่องกั้นบ่ให้จิตปรุงแต่งเลยนั่นไป แม้นสิปรากฏก็รู้ทัน มันก็ค่อยจางไปจางไปหายไป อันนี้เป็นการฝึกพยายาม การรู้ลมหายใจมันมีความพิเศษ ค่อยเฮ็ด ค่อยเฮ็ดไป ทิ่มบ่ได้ ให้เฮ็ดจนติดอัตโนมัติ เห็นลมอยู่ เพราะเมื่อเป็นฉะนั้นจะบ่มีเห็นความวุ่นวายในใจ ความวุ่นวายในใจสิบ่มีเลย ถามว่ามีปัญหาบ่มี ปัญหามีเพราะตาเห็นรูปหูได้ยินเสียง ดังได้กลิ่นลิ้นได้รสโผฏฐัพพะกระทบกาย ธรรมอารมณ์กระทบแทก พอคนติฉินนินทาให้ร้ายป้ายสีเว้าจั่งซั้นจั่งซี้ บ่เห็นพอใจบ่ มันมีอยู่แล้ว แต่ว่าใจมันสิบ่ไปยึดเหล่านั้น เมื่อใด ถ้าได้ยินได้ฟังสิ่งใดแล้วมันเกิดวุ่นวายในใจขึ้นมา หนหวยขึ้นมา ใจมันสิสลัดออกทันที มานั่งฮอดตอนนี้คนผู้นั้นสิบ่คือเก่า สิบ่อยากไปเว้าสุงสิงกับไผ บ่ไปอยากไปนั่งโซสนทนากับผู้ใด อันในเรื่องที่เว้าขึ้นมาเป็นเรื่องที่ทำให้วุ่นวายหรือไปยุ่งกับคนอื่น สิบ่อยากรำไร บ่อยากฟัง บ่อยากฟังคนเว้าเรื่องผู้นั้นผู้นี้ มัน มันบ่รับ เอิ้นว่ามันใจมันสิบ่รับ มันหนหวยบ่เอา บ่ปฏิเสธ ธรรมดาปุถุชนคนธรรมดาเพิ่นอยากรู้เรื่องผู้อื่นขนาดเดะ ไปหากันซิมกันซุบๆซาบๆ อยากเว้าเรื่องผู้นั้นผู้นี้จั่งซั้น ตรงนี้มาฮอดนี่บ่มี บ่อยากเว้า บ่อยากฟัง บ่อยากเว้า บ่อยากฟัง บ่อยากสนใจไผ มันมีแนวเบิ่งอยู่ทางในพี้ ม่วนอยู่ ม่วน อยู่นำเจ้าของ สมาธินี้มีสุขในปัจจุบันเรียกว่า ไปฮอดนี่สิมีความสุขม่วนบานไปอยู่ไสก็ม่วนนั่งภาวนารู้ความรู้เจ้าของ ม่วนกว่าการนั่งหลับตานิ่งบ่ติงเที่ยงที่ดี มันมีความรู้อยู่นั่งอยู่กำหนดปั๊บเข้าไปตรงนั้น กำหนดปั๊บรู้อยู่ในตรงนั้นก็เห็นลมหายใจเบาลงนุมีความรู้โปร่งอยู่ภายในเห็นความรู้สึก ความคิดปรากฏขึ้นถูกสกัดตัดไว้โดยความรู้ ตัวรู้ตัดไว้ตัดไว้ตัดไว้เห็นความมันตัด ตัดความคิดที่ปรากฏตัดความฟุ้งซ่านในใจรำคาญที่หายไปบ่เอาใจมันสิว่างเป็นอุเบกขา มีธรรมเครื่องหนึ่งปรากฏขึ้นเป็นอุเบกขาธรรม รู้ซื่อๆเป็นตัวรู้จะรู้รู้รู้ขึ้นรู้รู้รู้ รู้ทันกองสังขารเคลื่อนไหวรู้ทันลมหายใจรู้ทัน ความคิดที่ปรากฏเกิดขึ้นแต่มันบ่เอาจักอย่าง มีแต่ความรู้โพงอยู่ภายในจงประคองความรู้นั้นไว้นานๆแล้วจะพบกับความสุขสบายโดยที่บ่ต้องมีเงินมีคำมีไร่นาตากะมีรถมีเรือมียศถาบรรดาศักดิ์ ความสุขตัวนี้เป็นความสุขที่บ่ต้องหา บ่ต้องแสวงบ่ต้องดิ้นรนเป็นความสุขที่ปรากฏขึ้นในใจ เป็นความสุขที่มีความรู้ แล้วว่าง ต่อมาก็จะเห็นเกิดถ้ารู้นานๆเขาจะเกิดเห็น อา อาการของกายปรากฏขึ้นมีความทุกข์ความอึดอัดความคันร้อนเย็นหนาว ใจมันก็จะเริ่มเบื่อ เห็นความเบื่อหน่ายในกายสังขารรูปกายนี่นำมาซึ่งความทุกข์ นั่งไปบ่คราวมีกำลังมีความสบายเบานะเพราะว่าปวดแข้งปวดขาอยากพลิก นั่งไปบ่คราวเพราะว่าอยากต้องก็อยากเข้าห้องน้ำ อยากดื่มอยากเคี้ยวอยากกินอยาก เห็นว่ากายนี่มัน จิตเป็นนายกายเป็นบ่าวเห็นว่ามันเป็นขี้ข้าของกายต้องหาบำรุงเสมอ จะเกิดความเบื่อหน่าย จะเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ต้อง แสวงหาเพื่อเลี้ยงดู ดูแลกาย มันจะปรากฏขึ้นในจิตใจ แล้วเราก็สิเกิดความเบื่อหน่ายในกากายสังขารจะเห็นความทุกข์โอ้หนอชีวิตบ่มีหยัง ถ้าน้อมนำจิตระดับนั้น ออกมาพิจารณาว่าชีวิตที่ผ่านมาเป็นจั่งใด มองไปสู่มรณานุสติที่พระพุทธเจ้าสอน ชีวิตทุกคนบ่มีหยังบานดิ้นรนแสวงหากัดแข้วกัดคางอยากได้ยศเมายศเมาอำนาจวาสนา บัดเข้าแก่ชรามาบ่มีหยัง ไปสู่ความมรณะความตายบ่มีหยังเจ็บไข้ได้ป่วยมาเฒ่ามาบ่มีหยังเบิดความหมายเบิดคุณค่าเบิดอำนาจ เบิด อำนาจวาสนาบ่มีหยังไร้คุณค่านอนท่าตายเฒ่ามาแล้วก็นอนท่าตายบัด เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินท่าตาย ตายแล้วก็บ่มีหยังหายไปซื่อๆบ่มี ฮักลูกหวงลูกหวงหลานฮักไร่นาตากล้าเงินทองสลึงคอนสิ่งของ ยศถาบรรดาศักดิ์สมเพิ่น ได้เพิ่นมีเกียรติมียศเพิ่นคือจั่งวางมาดวางกาบที่สุดแล้วบ่มีหยังตายไปแล้วบ่มีผู้ใด ได้อิหยังไปแนวที่เขาเอาให้ก็คือพวงหรีด ใบประกาศ ไว้อาลัย เท่านั้น สมเฮ็ดสมสร้างสมดิ้นรนสมแสวงหากระเสือกกระสน พวกพักพี่ๆตื่นดึกลุกเช้า แทบสิบ่ได้นั่งได้นอน ท้ายที่สุดแล้วบ่เอาหยังไปจักอย่างบาดถิ้มไว้ในโลก เมื่อพิจารณาจั่งซี้ขึ้นจิตมันจะเกิดความคลายเยื่อเบื่อหน่ายคลายกำหนัด คลายความยึดถือ ในของกู ว่าของกูลูกกูเมียกูผัวกูไร่กูนากูทรัพย์สมบัติกูเงินกู กูเป็น กูเป็นนั่นกูเป็นนี่ยศถาบรรดาศักดิ์ ใจมันสิคลายจากสิ่งเหล่านี้ เมื่อใจมันคลายก็เหมือนกับปลดแอก ปลดออกจากความยึดถือว่าของกู เมื่อใดปลดลงได้มากใจก็มีความสุขมาก เห็นความสุขสบาย สุขพอบ่มีหยัง ภาวนามาฮอดหม้องนี้บ่อยากได้หยังบ่มีหยังบ่ได้หยังบ่อยากได้หยัง แล้วก็บ่ได้หยังบ่มีหยัง จะเห็นว่าความตายคืบคลานเข้ามาจะเห็นว่า หาเลี้ยงชีวิตกินไปซ้ำฮอดมื้อตาย แต่ที่จริงบ่มีหยัง ทุกคนนั่นว่ามีนั่นเป็นนั่นเป็นนี่ก็บ่เป็นหยัง มันเป็นแนวอยากแนวตั๋วกันซื่อๆว่า จะให้มองเห็นคนอื่นผู้เพิ่นกำลังวิ่งเต้นแสวงหาอยากหรือเมายศถาบรรดาศักดิ์อำนาจ จะเห็นพวกนั้นเหมือนกับผู้ใหญ่เบิ่งเด็กน้อย เด็กน้อยก็ม่วนในการเล่นเฮียนน้อย ม่วนในการสมมุติอยู่ในโลกสมมุติ เห็นความโลกสมมุติสู่โลกวิมุตติ วิมุตติคือจิตใจของเราหลุดพ้นจากเครื่องผูกพันธนาการในโลก บ่อยากได้ แม้นสิมีไร่นาตากล้าเงินคำกำแก้วอยู่ก็บ่อยากได้ บ่ได้มีความทะเยอทะยานอยากได้ จิตใจจะว่างอยู่นิ่งๆ พอความสุขมันเกิดขึ้นในใจนั้น มันยิ่งกว่าแนวที่เว้ามานั่นอีก แล้วคนผู้จั่งซี้มาฮอดนี้ จะบ่ขี้เกียจนั่งสมาธิภาวนา บ่แม่นสิไปนั่งหลับตาให้หมู่เห็นบักขนาด มันรู้อยู่ภายในนี่ตัวรู้ เมื่อรู้แล้วจิตมันปล่อยวาง มันมีความสุขยิ่งกว่านั่งหลับตาบังคับจิตบ่ให้คิด มาฮอดหั้นไปฮอดตรงนั้น จะบ่ได้คิดว่านั่งให้เป็นสมาธิ บ่ได้ยินหยัง บ่ได้ฟังหยัง นิ่ง บ่คิดเรื่องหยัง อันนั้นก็บ่ ตัวนี้คือมันเปลือกมันที่เว้าว่าบ่คิดหยัง นั่งบ่ให้คิดหยัง บ่ต้องคิดหยังนั่น มันเปลือกมัน ยิ่งไปกว่านั้นพระพุทธเจ้านั่นให้มีอยู่ ให้รู้เท่าทันกองสังขาร ขันธ์ห้ามีหยังแหน่สิปรากฏขึ้นในใจ พิจารณา ธรรมใดปรากฏขึ้นก็น้อมนำพิจารณาธรรมนั้น พิจารณาได้เห็นความบ่เที่ยง เห็นความแปรปรวน เห็นความทุกข์เพราะความอยาก พอเราอยากเราไปยึดว่าเป็นของเราตัวเราของเรา เราจึงเป็นทุกข์ เพิ่นว่าซั่น สิเห็นคำสอนพระเจ้าในจุดนี้ ธรรมจะปรากฏเกิดขึ้น ความรู้จะชัดโพงขึ้นในกลางใจ แล้วใจก็จะว่าง ก็อยู่เหมือนคนธรรมดากินข้าวกินน้ำ แต่ว่าใจมันบ่คือคนทั่วไป ถามว่าเป็นเฮ็ดได้จั่งซั้นมันคือปวดหัวอยู่ มันคือไข้อยู่โซอยู่พู้นน่ะ เอ้า ป่วยไข้โซเจ็บท้องปวดหัวมันเป็นของรูปกาย ร่างกายบ่มีผู้ใดบังคับมันได้ แต่ใจมันบ่ได้เดือดร้อน กระสับกระส่ายทุรน บัดนี้บัดยามป่วยก็สิป่วยแต่กาย ใจบ่ป่วยนำ ฟังได้กายป่วยเจ็บไข้ได้ป่วยเจ็บท้องปวดหัวหมดตาเป็นปกติ มีไข้มีหนาวมีคัน มีร้อนมีหนาวปกติ แต่ว่าใจมันบ่สึกเสียดแทง ใจเป็นปกติ ก็จะเห็นว่าเอากายนี่ มันไข้ตัวนี่ เหมือนกับเราจับคำคิงเบิ่ง โอ้ ว่ามันเราคำคิงคนเพิ่นมันไข้ตัวนี่ มันร้อนตัว มันหนาวตัวนี่ มันบ่เป็นตาอยู่ มันกระสับกระส่าย ในตนโตมันสะเม็น หัวใจเต้นค่อยเต้นแรง รู้ ดูเหมือนกับดูคนอื่น เหมือนกับเฝ้าดูคนไข้ ซากศพร่างกายไข้ แต่ใจมันบ่ได้ไข้นำ ใจมันก็เพลิดเพลิน มีแต่ซ่อมเบิ่งว่ามันสิตายยามใด โอ้ อ้าว ไข้ละน้อบาดน้อ ธรรมปรากฏขึ้นแล้วน้อ จักหน่อยความตายสิเข้ามาสู่ ซ่อมเบิ่งว่ามันสิตายยามใด สิใจขาดยามใด สิบ่ย้านความตายไปฮอดนี้ คำว่าความตายสิบ่ย้าน ที่เห็นว่าเป็นเรื่องธรรมดา สิท่าเบิ่งว่ามันสิตายจั่งใด นี่ฝึกใจไปฮอดนี้มันสิมีความรู้สึกเป็นจั่งซี้ เว้าสู่กันฟังเพื่อให้ปฏิบัติ บ่แม่นว่าเว้าเพื่อมาอวดอ้างกัน บ่แม่นเว้าแล้วฟังแล้วปฏิบัติ ฮ้วย อันนี้ได้ปานคือบ่ให้ร่ำให้รวย คือบ่ คือเจ็บคือไข้คือป่วย เพราะว่านั้นผู้นั้นเว้า ผู้เว้านั้นบ่รู้หยัง บ่เข้าใจ บ่เข้าใจการปฏิบัติ ปฏิบัติบ่ได้เฮ็ดจั่งซั้น ปฏิบัติเพื่อบ่ได้อยากได้ ปฏิบัติเพื่อให้รู้ทัน วางภาระสัมภาระ ปลดแอกออกจากคอ ปลดเครื่องผูกเครื่องพันธนาการออกจากตนอยู่ในโลก แต่บ่มีเครื่องผูกพันจิตใจ แล้วก็บ่ทรมาน บ่ทุกข์ทม บ่ทุกข์ระทมตรอมใจ